สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแจกฟรีสูตรคำนวณรู้ก่อนออกกับสี่สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักสิบรองที่สองบวกหลักสิบรองที่สามหลักพันรองที่สองบวกหลักหน่วยรองที่หนึ่งหลักร้อยรองที่สองบวกหลักหน่วยรองที่หนึ่ง และหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบวกกันทุกรอบยกกันทุกงวดด้วยสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบแปดคูณเก้าสิบสาม ค่ะเท่ากับ ห้าสามเก้าสี่ เจ็ดสิบเก้าคูณเก้าสิบสองค่ะ เท่ากับ เจ็ดสองหกแปด เก้าสิบสี่คูณยี่สิบสองค่ะ เท่ากับ สองศูนย์หกแปด เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น สี่ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม สอง และ เจ็ด ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น หกบวกหก เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ เจ็ดบวกสี่ เท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ ศูนย์บวกสี่ เท่ากับ สี่ และ เก้าบวกสาม เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสองค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็น ห้าสามเก้าสี่ เจ็ดสองหกแปด สองศูนย์หกแปด สี่ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสี่สอง สองแปดแปดหก และ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึง สาม รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ สี่ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสี่สอง และ สองแปดแปดหก ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้กันออกกับเลขเด็ดมาเลในงวดที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบแปด คูณ แปดสิบหก ค่ะ เท่ากับ สองศูนย์สี่แปด สี่สิบ คูณ เก้าสิบแปด ค่ะ เท่ากับ สามเก้าสองศูนย์ และ ยี่สิบเอ็ด คูณ สี่สิบสอง ค่ะ เท่ากับ แปดแปดสอง หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น สี่ เก้า แปด สาม ศูนย์ และ สอง ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น สองบวกแปดเท่ากับ สิบ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขศูนย์ค่ะ สามบวกแปดเท่ากับ สิบเอ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ เก้าบวกแปดเท่ากับ สิบเจ็ด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ และศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น สองศูนย์สี่แปด สามเก้าสองศูนย์ ศูนย์แปดแปดสอง สี่เก้าแปดสาม แปดสามศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ และ เก้าสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย